ที่516การแข่งขันวิ่ง 800 เมตร 18 ปีหญิงรอบชิงชนะเลิศ ช่องวิ่งที่ 1 หมายเลข 18303 นางสาวแอนนาวิชาชัย องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ช่องวิ่งที่ 2 หมายเลข 18066 นางสาวกฤชพัฒน์บุญศิรยากรเทศบาลนครหาดใหญ่ ช่องวิ่งที่ 3 หมายเลข 18172 นางสาวสุกุมารพันธิบุญองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธร ช่องวิ่งที่ 4 หมายเลข 18095 นางสาวจิรนันท์อุดมดีเทศบาลนครนนทบุรี ช่องวิ่งที่ 5 หมายเลข 18287 นางสาววราพรอินทรวิสิทธิ์เทศบาลนครสกลนคร ช่องวิ่งที่ 6 หมายเลข 18261 นางสาวจิตรวรรณสมบัติจินดากรุงเทพมหานคร ช่องวิ่งที่ 7 หมายเลข 18252 นางสาวเมธาวีมุนนนีเทศบาลเมืองศรีราชา และช่องวิ่งที่ 8 หมายเลข 18013 นางสาวเจนจิราคงเคียงสาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ก็จบลงไปนะครับสำหรับ 800 เมตร 18 ปีหญิง